โมงเช้ากับอีกสามนาทีขอบคุณที่เปิดมาดูเราเช้าวันนี้ทำโมเดิร์นไนน์นะครับอ้าวใครที่อยากจะชมคอนเสิร์ต เอ เอฟ เก้า วันเสาร์นี้แล้ววูดดี้มีบัตรมาแจกนะครับ โดยพิมพ์ W เว้นวรรคตามด้วย เอ เอฟ เก้า สำคัญมากนะคุณผู้ชมต้องพิมพ์ตัว W ก่อนนะครับ เว้นวรรคแล้วก็แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ เอฟ เก้า แล้วส่งมาที่ สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้โชคดีของเราคืออะไรเอ่ยก็คือ ห้า ข้อความแรกที่ส่งเข้ามานะครับจะได้รับบัตรคอนเสิร์ต เอ เอฟ เก้า ในสัปดาห์นี้ได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลังเข้มข้นอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชมในวงการบันเทิงตอนนี้ถ้าถามถึงแม่ลูกคู่เหมือนคงหนีไม่พ้นสองแม่ลูกนะตัดภาพไปเดือนเลยดีกว่าแพนเค้กและแม่หน่อยแน่นอนเหมือนจริงๆสวยทั้งคู่เลยนะฮะล่าสุดเนี่ยแพนเค้กเนี่ยต้องขอบอกว่าหันไปเป็นทูตใจดี ทั้งที่คิวงานโอ้โหแน่นยาวตลอด เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลยนะฮะแต่ก่อนจะไปคุยเรื่องนั้น พูดถึงนี่หน่อยดีกว่าล่าสุดเนี่ยได้ไปรับรางวัลที่ประเทศจีนมาครับคุณผู้ชม
ค่ะ
รางวัลคือรางวัลอีกอย่างนะฮะแพน
เอ่อดาวรุ่งหญิงค่ะ
หญิงยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย
อ่า
ของเอเชียค่ะ
ดาวรุ่งหญิงของเอเชียนะฮะนักแสดงเอเชียยอดเยี่ยมนะครับดาวรุ่งฝ่ายหญิงนะฮะจากงานอ๋อหอดิ้งที่ที่ที่
ค่ะ Hoarding Award ค่ะ
Warding Award
Hoarding ที่ปักกิ่งค่ะจัดที่ปักกิ่ง
จากที่ปักกิ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้อง
ยังได้เป็นดาวรุ่งอยู่นะคะ
เออสุดยอดจริงๆเลยสุดยอดจริงๆเลยนะฮะได้ไปร่วมงานกับใครบ้างครับ
ค่ะ เอ่อจริงๆก็ที่มีพี่ป้องณวัฒน์ค่ะที่ที่ไปรับรางวัลด้วยแต่ในคนละรางวัลกัน
มี
แล้วก็ในรางวัลของแพนเนี่ยรับคู่กับเอ่อศิลปินของเกาหลีอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะได้ไปเจอศิลปินดารามากมาย
งานเขาใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีคุณเอ่อเฉินหลงใช่
ครับ
ใช่
ไหมคะไปไปร่วมเป็นเกียรติในงานด้วย
ค่ะคุณเฉลิม
แล้วก็มีศิลปินอาวุโสของเขาเยอะมากคือไปร่วมในงานแล้วที่น่ารักมากคือ
ศิลปินอาวุโสของ เขาให้เกียรติน่ะ
ทุกคนให้เกียรติแล้วก็ทุกค้นเอ่อมีการเอ่อมอบดอกไม้
โอ
มีการทำความเคารพกันเหมือนรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอะไรอย่าง
เออ
ใช่ค่ะน่ารักมาก
เงี้ยค่ะ ก็ก็เอ่อเป็นเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ซึ่งเขายังรวมทุกอย่างไว้ในในงานเดียวกัน การแสดงของจีนไม่ต้องพูดถึงอลังการอยู่แล้วค่ะ
เออ ยิ่งใหญ่ พูดถึงเรื่องนี้หน่อยดีกว่าล่าสุดเนี่ยชวนเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมฮะแม่ลูกอ่านเล่าหน่อยดีกว่ายังอะไรยังไงครับเข้าโรงพยาบาลครับ
ใช่ค่ะ
ก็ที่แม่ก็ต้องพาลูกไปรักษาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเด็กไงคะ
นี่เข้าไปเป็นเด็กโข่งเลยเจอแต่เด็กตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
เออ
ก็เอ่อได้รับเกียรติจากโรงพยาบาลเด็กค่ะ
ครับ
ให้เป็นทูตใจดีนะคะในการช่วยกันระดมทุน
เออ ครับ
หาเงินสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีค่ะ
ครับ
ก็ก็เราก็หลายๆทางที่เราสามารถช่วยกันโปรโมทได้แล้วก็ได้รับเกียรติให้เป็นทูตตรงนี้ค่ะพี่วูดดี้อืม
ครับ เออ มีเรื่องของสมุดภาพดิจิตอลด้วยนี่ใช่ไหมยังไงฮะอธิบายนะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วเรามีอีกหลายช่องทางมากๆ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถร่วมกันเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าไงนะ
เนื่องในปีนี้เป็นปีใช
มอบทุน เนาะเนื่องเนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลค่ะ
ค่รับ
เราก็
อืม
มีโครงการต่างๆอืมเป็นเป็นสมุดภาพเอ่อ
ทำทรูก็เลยทำสมุดภาพอันนี้ด้วย มัมแอนมี
เรื่องเล่าเรากับแม่ The Story
เรื่องเล่าเรากับแม่
ใช่เป็น The Story of Mom and Me ค่ะ ก็คือ
เออ
เรามีภาพกับแม่เยอะมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำเป็นสมุดภาพ
แชร์เรื่องราวใช่
ครับ
ได้ค่ะ ที่สำคัญคือเข้าไปทำใน พี ซี ก่อนนะคะเข้าไปใน
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ วิล ดู ฟอร์ ควีน ดอทคอม
อ่า
แล้วก็ไปทำไม่ยากค่ะก็คือไปทำใน
นี่นี่นี่จะถามว่าทำยากไหม เออ
พี ซี ปกติอาจจะทำรูปเป็นรูปเล่ม แล้วก็เข้าไปแชร์ใน Facebook หรือว่า Twitter
เออ
อืม
นะครับต้องเข้าไปที่เว็บอะไรนะฮะ
เอ่อ I will do for queen dot com ค่ะ
I will do for queen dot com นั่นเองนะครับคุณแม่ได้ลองทำบ้างไหมครับแม่
.com ใช่แล้วค่ะ
โอ้คุณแม่ก็นี่ค่ะน้องแพนเป็นคนทำแม่เป็นคนเลือกรูปนะช่วยกันแล้วก็ดูเออเนาะเขาก็เป็นอะไรที่เป็นเป็นโครงการที่น่ารักน่ารักแล้วก็
อ่า ครับ
อืม
แถมท้าย
ครับ
เล่มก็คือเชิญชวนให้เราร่วมกันบริจาค
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้อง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 เสียค่าใช้จ่ายไหมฮะการทำสมุดดิจิทัลเนี่ย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะแต่ว่าไอ้ตัวรูปเล่มเนี่ย
ครับ
ถ้าเราสั่งทำปกติเนี่ย มันมีราคามีมูลค่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าในนี้เนี่ย คนมากดวิวของเราเยอะที่สุดในแต่ละ
ครับ
week เนี่ยนะคะ สิบ คน True เขาจะมอบให้เลยเป็นสมุดเล่มแบบจริง
โอ้
ส่งให้ไปเลย
เป็นสมุดเล่มแบบจริงมอบให้
คือเป็นเป็นเล่มสมุดภาพ คือเรา นี่เราดูเป็นดิจิทัลในในใน
ครับ
ใน ออก ใน iPad หรือ iPhone ก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเราได้วิวเยอะที่สุดเนี่ย เราจะได้เป็นเล่มจริงมา ซึ่งเขาก็จะทำให้
โอ้โห
ทรูจะจัดทำให้
เลย True จะจัดทำให้เลยค่ะก็แปด
อืม
โอ้โห
week week ละ สิบ คน ก็เฉลี่ยแล้ว แปดสิบ คนทั้ง ทั้งหมดนะคะ ใน ใน ในโปรเจกต์ของเราอันนี้ค่ะ
แปดสิบคนทั้งหมดนะโอ้โห
ก็ต้องเข้าไปกดวิวกันเยอะ
ได้เห็นสมุดภาพมามันมีแล้วเห็นโอ้โหอยากทำบ้างจังเลยนะอยากทำบ้างจังเลยคือในฐานะที่เป็นตอนนี้เป็นทูตใจดีให้เราทูตใจดีของโรงพยาบาลเด็กใช่ไหมครับทำหน้าที่ทูตซะหน่อยดีกว่าครับเชิญชวน
ๆใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ทำหน้าที่ทูตใช่ไหมคะก็
ครับ
เอ่อ <laughs> เชิญชวนแล้วกันนะคะ ทุกคนก็สามารถช่วยกันนะคะ บริจาคในทางนี้ได้นะคะ เรามีของ True Move และ True Move H ค่ะ ง่ายๆเลย พิมพ์ หนึ่งศูนย์ นะคะ บริจาค สิบ บาทค่ะ พิมพ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ บริจาค หนึ่งร้อย บาทค่ะ และกดมาที่ เก้าหนึ่งสองหกหก ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังมีการโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์นะคะ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก บ-เอ่อ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงเทพค่ะ และทางที่สามค่ะ ก็ เคาน์เตอร์เซอร์วิส ทั่วประเทศนะคะ ก็เอ่อสามารถส่งเงินกันเข้ามาได้หมดเลย แล้วก็ถ้าใครมีรายละเอียดเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะคะ ศูนย์สอง หกสี่ศูนย์ เก้าสามหกสาม ค่ะ ในเวลาราชการนะคะ
เอาละครับก็ช่วยกันบริจาคกันเข้ามาเยอะๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องขอบอกว่าช่วงเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากได้ข่าวว่าพายุจะเข้ามาอีกเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็เลยเป็นห่วงนะครับอย่างอย่างที่สตูดิโอวูดดี้เวิลด์เนี่ยฝนตกหนักทุกเย็นนะฮะต้องขอบอกว่ามีเพื่อนๆของเราที่ชาวจีนเนี่ยแหละครับเขามีการรายงานข่าวครับทีมงานนักข่าว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอยากจะให้แม่หน่อยและแพนได้ดูภาพนี้นะฮะดูภาพนี้พร้อมกันขอเสียงด้วยนะฮะโอ้โห
ตอนนี้ที่จีนเหรอคะ
เขามีการรายงานกันกลางถนนแบบนี้ต้องผูก
ต้อง ต้องรั้งต้องผูกรั้งกันไว้ขนาดนี้เลยอะ
ต้องผูกรั้งไว้ไม่งั้นจะกระเด็นครับ
โอ้โห
ไม่งั้นจะปลิวดูสิฮะ
โอ้
ดูสปิริตของเธอสิครับนี่
ทรมานนิดหน่อยอะค่ะ
สุดยอดจริงๆนักข่าวชาวจีนคนนี้ โอ้อ่ะล้มแล้วล้มแล้วโอ้มันมันแรงมากนะฮะโอ้โหคือ
โอ้โห นี่แต่เขาเขาแน่นอนมากเลยนะ
คือตั้งใจทำหน้าที่รายงานข่าวของเขาอย่างดีที่สุดนะดีมากจริงๆนะโอ้โหหวังว่าบ้าน
นี่คือที่เมืองอะไรอะคะพี่วูดดี้
อันนี้คือที่ที่เมืองจีนนะแต่ยังไม่ได้เช็คอย่างละเอียดว่าที่มณฑลหรือว่าเมืองไหนนะครับแต่ว่าของสำนักข่าวจีนต้องขอบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นกับบ้านเราในเร็ววันนี้นะฮะขอ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อย่าให้มันรุนแรงขนาดนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอ้โห เอาละครับแปดโมงเช้ากับอีก เก้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อกับประเด็นข่าวข่าวเยอะเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อว่ากับเรื่องเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องหน้าหนึ่งได้เนาะนะฮะ อะไรอะไรเก๊นะแม่ อะไรเก๊นะฮะ
อ๋ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ <laughs>
ตำรวจเก๊ป่ะฮะ เออประเด็นจะเป็นยังไงนะฮะเพราะยังเป็นประเด็นที่ค้างคาใจ คือถูกตำรวจเก๊แอบอ้างว่าเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจนะกับแพนเค้กคุณแม่เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อพักกันแป๊บนึงครับ ตอมครับเรายังอยู่กับแพนเค้กและคุณแม่นะครับ ต้องขอบอกว่า เมื่อไม่นานมานี้จริงก็นานแหละประมาณเกือบครึ่งปีแล้ว ตอนเจอแพนเค้กเนี่ยเธอถ่ายเรื่องพริกกับเกลืออยู่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
นะแต่จะเพิ่ง on air
ใช่ค่ะ เพิ่ง on air เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
คือต้องขอบอกว่าบทบาทเนี่ยน่ารักมากต่างจริงๆน่ารักแล้วก็เปรี้ยวด้วยใช่ไหมไม่ค่อยรับบทแบบนี้ใช่ไหมแพน
ไม่เคยเลยค่ะ คือปกติก็จะเป็นถ้าไม่ยอมคนปกติ
เออ
แต่จะไม่แบบกรี๊ดวีดวาดอาละวาดจี๊ดเครียดตลอดเวลาอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะแบบมาเต็ม
เออ
คือต้องขอบคุณพี่ต้อเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราคุยกันว่าเราจะเล่นประมาณไหนดี
ครับ อ่า
พี่ต้อก็บอกว่าเอาอีกใส่เข้าไปอีกใส่อีก
อ่า
คือแบบว่าเอาเยอะๆ เอาให้แบบ
<laughs> พี่ต้อทำไมถึงซาดิสขนาดนี้ฮะ
<laughs> คือเอาคือให้ให้พยายามไม่เห็นว่าเป็นเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เหมือนตัวเองมีปมอะไรเงี้ยแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองสุดๆ
นะ
พอมีใครมาขัดมาค้านอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ยอมอะไรเงี้ยค่ะ
แม่แม่เห็นเห็นลูกเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แม่เห็นตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วแม่ก็รู้สึกว่าโอ้โหพอพอสั่งคัดดีเนี่ยแพนนี่เหมือนว่า
เออ
โอ้ยแบบเหนื่อยไงเพราะต้องใช้พลังเยอะมากใช
เหมือนผ่านศึกมา
เออ
ไม่พู่ดไม่จาเงียบหอบแฮกแคกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีบ้างบางซีน แต่ก็เขาก็พยายามปรับบทดูแลทุกอย่าง ทั้งคนเขียนบทก็ทำได้ดีมากค่ะ แล้วก็พี่ต้อเองก็ช่วยกันกำกับทีมเวิร์กมากๆค่ะ
อืม ตอนแรกคิดว่าจะเล่นได้ไหมบทบทนี้เพราะมันมันค่อนข้างจะฉีก จากรูปแบบของบทที่แพนรับเล่นซะส่วนใหญ่
ช่วงแรกต้องปรับตัวเหมือนกันพี่วูดดี้คือคือคิดว่าเล่นได้ไหมคิดว่าคิดว่าทำได้
เออ
เพราะว่าไอ้กรี๊ดกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำบ่อยแต่แบบมันปลดปล่อยดีเหมือนกัน
เออ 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 ตั้งแต่รู้จักมานี่ไม่เคยกรี๊ดเลยผมอยู่บ้านกรี๊ดไหมแม่มีไหม
ไม่มีไม่มี
เจอหนูวิ่งสมมติเจอหนูเจอแมลงสาบอะไร
ไม่มี อ๋อ
อ่า
เงี้ยมีไหม
ยกเว้นยกเว้นอันนั้นมีอันนั้นมีใช
นั้นนั้นก็มีอันนั้นอันนั้นเป็นกรณียกเว้น
อ่า
แต่ก็คือถ้าปกติจะมากรี๊ดตลอดเวลาในแบบต่อเนื่องต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
อ่า
น้อยไม่ค่อยมีแต่เรื่องนี้ได้ทำแบบเต็มที่มากได้ตบตีคนอื่นได้อาละวาดได้แบบว่าจิกตาใส่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบเออ
อ่าจิกจิกตาทำยากมาทำให้ดูหน่อยสิ
อะไรนะคะ
จิกตาทำยากไหม
ไม่มันก็อาจจะแค่แบบว่า แบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เยอะ
อ่า ผมไม่เชื่อคือด้วยความที่ว่าเรารู้จักกันไง
คนคน คนตาบางไม่ได้
เออมันเลยมันเลยไม่มันเลยไม่เชื่อเออแต่ต้องติดตามดูในละครแล้วกันนะครับคุณผู้ชมพริกกับเกลืออ่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาข่าวหน้าหนึ่งหลายฉบับครับ
ค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะ
พาดหัวข่าวตำรวจเก๊ตุนประชาชนนะซึ่งมีชื่อของแพนเค้ก อ่ะอยู่ในข่าวด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่หลอกคนอื่นนะครับเพราะว่าถูกอ้างชื่อว่าเป็นหุ้นส่วนร้านตุ๊กตาที่เปิดอยู่ในสยามสแควร์
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวมันมันมันมีที่มาที่ไปยังไงแพนแม่
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเราก็คงคงเป็นความเข้าใจผิดเขาอาจจะมาแอบอ้างในบางส่วนอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งก็ซึ่งก็เราก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็เอ่อดูจากในเว็บ คือเราได้ทราบข่าวจากในเว็บไซต์มากกว่าว่าเอ้ยมีคนมาปลอมแปลงหรือว่าเอ่อมีทำให้เกิดความเข้าใจผิดอาจจะกับลูกค้าหรือการติดต่อเจรจาทางธุรกิจต่างๆ
ครับ ครับ
แบบเนี้ยค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นนานแล้วเหมือนกันใช่ไหมแม่กับกับ
หลายปีแล้ว
ใช่หลายปีแล้วค่ะ
บ้านของแม่ แม่เล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่ามันประมาณไหนเผื่อใครที่ดูอยู่ในเช้านี้ จะได้ระมัดระวังได้จะได้ไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ก็จริงๆแล้วในการปลอมแปลงอะไรก็ตามที่เป็นเอกสารทางราชการเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าเอ่อเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองเอ่อหมั่นตรวจสอบเรื่องราวของเราอยู่เสมอเนี่ยไม่ให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นน่ะ
ครับ ครับ
คือของแม่เนี่ยเจอ
คือเขา เอาชื่อของที่บ้านไปแอบอ้าง
เจอถึงสองครั้งสองครั้งก็คือมีชื่อคุณพ่อครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็คือปลอมแปลงบัตรปลอมแปลงบัตรประชาชน
อ่า ครับ
เป็นเป็นตัวเปลี่ยนตัวเองเป็นตัวคุณพ่อ
อืม
ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการค้นหาสอบถามอะไรก็เรื่องเราก็ผ่านไปไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกันผ่านไป
ครับ
แล้วก็มาเจอเรื่องกิจการของเรา
ครับ ครับ
ซึ่งก็ก็เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเอกสาร ซึ่งเราก็ให้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบในเรื่องตรงนี้ให้ดูแลไป เราก็ไม่ได้ติดใจที่จะเอาเอาเขาเรียกว่าเอาความอะไรมันก็จบกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ แต่ต้องขอบอกนะฮะว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ย ถ้าสังเกตเนี่ยก็มีหลาย ๆ บ้านที่จะโดนแบบนี้ แต่บ้านของแพนเค้กที่จะโดนเยอะมากครับคุณผู้ชม
ว้า
จริงๆทำรู้ไม่รู้ทำไมเนาะ
อย่าพูดเดี๋ยวโดนอีก
จะจะจะคือหรือว่าเป็นครอบครัวที่ดังมากเออคนก็เลยคิดว่ามันน่าเชื่อถือไงใช่ไหมก็เลยเอาไปแอบอ้าง ทุกวันนี้เรามีการตรวจสอบหรือมีการตรวจหรือมีการคุมเข้มยังไงบ้างไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ค่ะ เราก็ต้องรัดกุมมากขึ้นในเรื่องของเอกสารต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็การดูแลเราก็ต้องมีทีมเนาะเข้ามาดูแลในส่วนเอกสารโดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันเขาเรียกรัดกุมมากขึ้น
ไม่รู้
อ่า
ไม่รั่วไหล
อ่า
ค่ะ
อ่า แม่แม่มีเรื่องที่ทีมงานพี่น้องชาวไทยอยากจะทราบถามเรื่องน้องสาวผมหน่อยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยความรักของเขานี่คุณแม่ให้ถึงไหน <laughs> อะไรอะไรอย่าบังลุกปัดปัดไปอย่าบังอ้าวถึงคุณแม่ให้อนุญาตได้ขนาดไหนแล้วครับหมามีถึงขนาดไหนให้เขา
ไป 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 คือ แพนโตขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแม่ได้ได้เขาเรียกว่ามอบ
เออ
<laughs> ปลูกฝังทุกอย่างไว้ในในตัวแล้วเพราะฉะนั้นแพนเขาสามารถที่จะ
อ่า ครับ อ่า
คิดและตัดสินใจเรื่องราวแบบนี้ได้ดีค่ะ
เออ ผมว่าดีเหมือนกันนะช่วงหลังๆมันไม่ต้องเป็นข่าวทุกครั้งก็ได้จริงๆเนาะมันมันเงียบสงบดีอะ
ค่ะ
ชีวิตมันไม่ต้องเหนื่อย
ใช่
จริงๆนะครับ
ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นเรื่องราวดีๆนะกันพี่วูดดี้นะคะ
เออนะครับก็เลอะเลอะมันจะลงเอยยังไงต้องติดตามแต่ว่าผมจะเป็นคนแรกที่จะรายงานให้คุณทราบไม่ว่าจะเป็นหมวดไหนก็ตามเดี๋ยวเราจะได้รู้แน่นะครับแต่ตอนนี้ขอให้ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ
อันนั้นน่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมหลังจากเมื่อวานแหมไม่รู้ว่าได้ดูหรือเปล่าคุณแก้วพรหมประยูรมาตำส้มตำ
อ๋อเหรอคะ
ให้เราทานในรายการนะครับวันนี้ เรามีเมนูส้มตำเด็ดๆคือหลายๆคนบอกว่าอยากกินส้มตำแต่เช้าบ้าง
โอ้โห
นะเช้าวันนี้เราก็เลยนำเมนูเด็ดๆมาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
นี่น่ากินทุกเมนูเลยนะคะ
แทนแม่ดูนี่แต่ละจานที่เอามาให้ดูน่าทานทั้งนั้นอย่างจานแรกนี่เลยครับส้มตำนะครับเบคอนค็อกเทลนะฮะส้มตำเบคอนค็อกเทลแล้วก็ตามมาด้วยส้มตำดอกรักตำแอปเปิ้ลมะม่วงทูน่าฟู
โอ้โห
นะ ส้มตำหมูย่างฮาวายนะส้มตำหัวปลีและจานสุดท้ายนะครับตำโรแซลมอนรมควันนี
อ๋อ
่ เป็นเป็นเหมือนส้มตำฟิวชั่นนะครับทั้งหมด
ก็อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะผสมกัน
ใช่กินพออิ่มทั้งหมดนี่เนี่ยเป็นส้มตำฟิวชั่นจากร้านส้มตำดอกรักนะที่ทีมงานเราและทางร้านเองเนี่ยนำมาให้เราได้ทานกัน แถมเดือนนี้ต้องขอบอกว่าทางร้านเนี่ยฮะยังมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกด้วยและถ้าใครอยากจะลองไปทานส้มตำแบบนี้นะครับเพียงแค่พิมพ์คำว่าส้มตำดอกรักต้องพิมพ์ W ก่อน W ก่อนเว้นวรรคตามด้วยคำว่าส้มตำดอกรักแล้วก็ส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับสิบท่านแรกรับไปเลยครับ voucher จากทางร้านส้มตำดอกรักรางวัลละห้าร้อยบาทอย่าลืมไปทานกันเยอะๆนะครับพักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะกลับมาคุยกันต่อครับ สุดท้ายแล้วต้องขอฝากละครของน้องแพนหน่อยนะครับพริกกับเกลือใช่ไหม
พริกกับเกลือค่ะ
อ่าพริกกับเกลือคบกันทีไรก็เรื่องอย่างไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่ะฝากเรื่องสู้ใจดีนิดนึงครับแพนครับ
ได้ค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ ฝากโรงพยาบาลเด็กค่ะ เราระดมทุนนะคะ สร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีค่ะ ทุกคนก็มีส่วนร่วมนะคะ ในการที่จะให้โอกาสกับเด็กๆได้ในครั้งนี้ หลายๆช่องทางที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ True หรือ True H นะคะ ก็ส่งกันเข้ามาได้ทาง เอ ที เอ็ม นะคะ โอนผ่านทางบัญชีต่างๆนะคะ ก็เชิญชวนทุกๆคนละกัน และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศด้วยค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
น่ารักจริงอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งแม่และแพนที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันที่เกิดมาคุยอาทิตย์นี้ห้ามพลาดหนึ่งวันกับซุปสตาร์ซุปเปอร์สตาร์สาวสุดฮอตชมพู่อารยาเอฮาเกตในวันนั้นวูดดี้ได้ตามไปช้อปปิ้งกับเจ้าแม่แฟชั่นตามไปดูการซ้อมละครเวทีเรยา The Musical และถามเรื่องความรักกับคุณน็อตวิสรุตนะฮะที่คบกันมาถึงสี่ปีล่าสุดลงแล้วนะครับว่าน็อตเหมารอบเรยา The Musical ให้กับคนรักชมพู่นะไปชมกันเลยนะฮะโอ้โหไปดูตัวอย่างกันดีกว่าทิ้งท้ายนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์เจ็ดโมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์วันนี้เราลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับยาเอฮาเกตมันต้องแบบอลังการ
เป็นอย่างนี้ค่ะ แบบการแสดงอะ เออใช่
ความรักของชมพู่หลายๆคนอยากรู้ว่าผู้ชายที่ชื่อน็อตวิสรุต ทำไมถึงทำให้สาวฮอตอย่างชมพู่เนี่ยมีความสุขได้ขนาดนี้